คลิปนี้นะคะพี่สาวมาแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามใน ช่องพี่สาวในคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีข่าวดีแจ้งทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้นนะคะ โดยที่ ยังคิดไม่ได้ว่าตอนนี้นะคะกับยุคเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ กับยุคนี้นะคะว่ายุคออนไลน์นะคะ ยุค ห้าจี นะคะว่าเราจะทำอย่างไรกับชีวิต ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และเราอยากจะ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ทางแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู นะคะของเรานะคะ ตอนนี้ก็รับนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ รับจำหน่ายตัวแทนทั่วประเทศเลย ทั้งที่แบบมีทุนและก็ไม่มีทุนนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาร่วมกับเราได้นะคะ ก็ในส่วนของเมื่อเราตัดสินใจเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทางแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู ของเรานะคะ มีระบบของมีระบบให้คุณเข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ เราจะมีระบบที่สุดยอดมากๆนะคะ สามารถที่จะสอนคุณได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่ที่คุณยังไม่เป็นเรื่องออนไลน์ คุณไม่เคยขายคุณก็สามารถมาเรียนรู้นะคะ เรียนรู้กับทางแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู ของเราได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ ช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็ยังเปิดอยู่นะคะ ก็ใครที่ที่มองหาโอกาสตัวนี้อยู่นะคะ มองหาโอกาสที่จะแบบต้องการให้ รายได้เราไม่พอในแต่ละเดือนนะคะ ก็ลองลองมาเปิดใจตัวนี้ดูนะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู ของเรามีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดสุขภาพความงามนะคะ และก็ความมงคลนะคะ แล้วก็สินค้าดิจิตอล และก็ก็ห้างทองนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนก็จะต้องการที่จะไปขายตัวไหนนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีการสอนให้ขอให้การสอนให้คุณอย่างดีนะคะ การสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าการที่คุณจะต้องทำธุรกิจออนไลน์นะคะทำยังไงให้ยอดปังนะคะทำยังไงให้ขายได้นะคะ เราก็มีการสอนไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีทั้งระบบและก็มีทั้งพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงที่เขาสามารถที่จะอธิบายให้กับคุณได้เลยนะคะ ก็คือตัวพี่สาวนะคะ พี่สาวเป็นพี่เลี้ยงให้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อกับช่องทางของพี่สาวได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตอนนี้ช่วงของ ที ดับเบิลยู นะคะ แบรนด์ของในหมวดของสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็สุขภาพก็จะมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ สีส้มถล่มทรัพย์นะคะ ของสีพัดพัดเป็นตัวของโปร วิตามินซีนะคะ ผสานโปรไบโอติกนะคะ ตัวนี้ซึ่ง ตอนนี้ค่ะ อยู่ในช่วงโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็เก้าเก้าเก้านะคะ อยู่ในช่วงโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะลุ้นทองแล้วก็ลุ้นเว็บได้นะคะ ลุ้นทองทุกอาทิตย์นะคะ ก็ผ่านมาแล้วนะคะ สามอาทิตย์นะคะ แล้วก็เหลืออีกอ่า หก ห้าอาทิตย์นะคะ เราก็มาร่วมลุ้นกันต่อนะคะ แล้วก็เดือนเมษาเราก็มาร่วมลุ้นเว็บ